สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 10 กุมภา 64 ค่ะ อันที่เห็นนี่บ่แม่นควันไฟนะคะ หมอกค่ะ เมฆหมอก หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี้ วานตกเบิดมื้อ มื้อนี้มีหมอกมื้อนี้ ฝนบ่ตกหมอกหลายหนาพุ้นนะ อากาศก็เย็น เย็นเย็น ฝนตกยามเดือน 3 มันจะหนาวประมาณนี้แหละค่ะ หนาวเจี๊ยบเจี๊ยบเลย หนาวเย็น หมอกหลายหนาว หมอกเยอะแยะ หมอก หมอกหนา หมอกควัน เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งว่าไฟไหม้ ว่าควันไฟ ที่แท้แม่นหมอก หมอกหลายนะ หมอก หมอกหนา ยามเช้า อากาศก็เย็นเย็นค่ะ อันนั้นปนกับควันไฟนะบ่ มีแต่หมอกล้วนๆ เลย นี่คือบรรยากาศเช้าวันที่ 10 กุมภา 64 ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละปีนี่มันจะบ่คือกันนะคะ บรรยากาศ ทีนี้ก็จะถ่ายไว้เบิ่งค่ะ เอาไว้ปีหน้าวันที่ 10 กุมภา ว่าจะมีเหตุการณ์แบบใดเกิดขึ้นนะ แต่ละปีละปี ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เบิ่งบรรยากาศ เนี่ย ดูดิ ควัน ควันหมอก อันนี้ขนาดอยู่ดอนทอยนะคะ อยู่ภูสิขนาดใด อันนี้อยู่แค่อันที่ราบลุ่มนะ ถ้าอยู่เทิงภูนะ เทิงภูทั้งสูงแน่ ทั้งหนาวแน่ สิประมาณ คืออัน อำเภอผางนะ เพิ่นว่าอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะ หมอกลงมาเนี่ยเป็นก้อนน้ำแข็งเลย อันนี้จะเป็นควันหมอก อันนี้ควันหมอก ควันหมอก ควันหมอก ผ่าหมอกลงไปนี่ก็พอแล้ว ก็สิเย็นจะจ้อยพอแล้วนี่ หมอกหนาขนาดเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศวันที่ 10 นะคะ 10 กุมภา 64 ค่ะ หมอกหนาจัง เอาไว้มื้อต่อไปก็มีการเปลี่ยนแปลงหยังก็จะถ่ายให้เบิ่งนะคะ เว้าจนลิ้นแข็ง เว้าจนนั้นค้าง ลิ้นค้างละ อากาศเย็น ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีๆ นะคะทุกคน ใส่หมวก ใส่ถุงเท้า ถุงมือค่ะ อากาศเย็นหลายค่ะ หนาวค่ะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ป้องกันสุขภาพให้ดีค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรง มีความสุขทุกคืนทุกวันนะคะ โชคดีหมานๆ ค่ะ ร่ำรวยค่ะ เงินเต็มกระเป๋าค่ะ สุขภาพดีค่ะ สุขภาพดีทำอะไรได้หมดค่ะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยนะคะ ถ้าเฮาสุขภาพดีนี่ อายุถึง 80 ปีก็ย่างไปมาได้สบาย มียายคนหนึ่งเนาะ อายุละ 101 100 ปี ทำการทำงานย่างไปย่างมาได้สบาย สุขภาพดี เพราะว่าคนที่มีสุขภาพดีนี่หั่น บ่เป็นภาระของไผนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ มีแรงช่วยเหลือตัวเอง ให้อยู่ถึง 100 ก็ ถ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะทุกคน ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า